I dare you to fix
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ฝรั่งก็จะมาทำเมนูเกี่ยวกับปลานะคะทุกคน ปลาแซลมอนนะคะทุกคนจ๋า แซลมอนแซลมอนแหละทุกคน ตามนั้นเนาะ นี่นะคะทุกคนค่ะ เนื้อยังสวยเลยนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่ง ที่เขาอัด ทำผสมทุกอย่างแล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็เอามาทอดเนาะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม อืม เวลาทำปลาแซลมอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะเวลาทานเนาะ เขาก็จะราดใส่ข้างบนปลานะทุกคน อ่า อันนี้เขาก็ได้เตรียมนะคะทุกคนจ๋าเมนูปลาสมอปลาแซลมอนเนาะทุกคนค่ะวันนี้นะ เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชมตอนที่เขาทำนะคะทุกคนตามมานะจ้าทุกคนจ๋า ตามมาจ้าตามมาจ้า ตอนนี้ก็ลงมือทำแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เอาปลาแซลมอนมาทอดเนาะ ป้านุชก็จะทานแบบดิบๆไม่ได้ทุกคนต้องทำให้สุกนะทุกคนค่ะ ก็ต้องทำแบบนี้เลยนะ มีหนังติดด้วยทุกคน อันนี้ก็ เย็นปะ
Du kan hjälpa.
เย็นปะเด็ก
Ja.
เย็นปะได้
Mm. Du kan hjälpa mig.
เดี๋ยวปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเอาเอาครีมที่ทำนี่นะคะราดเนาะคือว่าเวลาทานนะคะทุกคนแต่ป้านุชไม่เอานะ ป้านุชชอบแบบนี้เนาะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเวลาป้าตั้งโต๊ะทำทานอาหารเดี๋ยวป้าทำคลิปให้ดูอีกนะคะทุกคนค่ะ ตามมาชมนะคะ ตอนนี้ก็เอามันฝรั่งมาทอด ด้วยนะคะทุกคนจ๋า มันฝรั่งแบบนี้จะอร่อยนะคะทุกคน มันฝรั่งทรงเครื่องเนาะเขาก็จะทำแบบอร่อยๆอ่ะทุกคนค่ะป้านุชชอบนะอืม แต่ว่าอันเดียว อันเดียวสองอันมาจ้าเพื่อนๆ
มาให้แฟน
<coughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ตามมาตามมาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ะ ตามทานอาหารกับป้าเนาะ ปลาแซลมอนนะคะทุกคนค่ะ ตามมานะจ้า มาทานอาหารด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย
I dare you to fix me.